ชักช้าอย่ารอเร็วไว รีบมารีบมาเร็วไว ใช้สอยจับจ่ายมหกรรมพาณิชย์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน พบกับรายการมหกรรมพาณิชย์ฟื้นฟูเศรษฐกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย เนื่องจากปัญหาอุทกภัยดังกล่าวในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ ได้สร้างความเสียหาย และส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชน รวมถึงจังหวัดเชียงรายด้วย กระทรวงพาณิชย์ซึ่งมีหน้าที่หลักในการดูแลเรื่องของปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน จึงได้เร่งสร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านเฉลิมพลพงษ์ฉบับนภา พาณิชย์จังหวัดเชียงราย ร่วมให้เกียรติพูดคุยกับเราสำหรับงานวันนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับงานมหกรรมพาณิชย์ฟื้นฟูเศรษฐกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่กำลังจะจัดขึ้นนี้ค่ะ มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือของกระทรวงพาณิชย์นะครับเพื่อที่จะเยียวยา แล้วก็ช่วยเหลือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศนะครับจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดเมื่อ ปลายปีที่แล้วนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่มีขึ้นอยู่ในแต่ละจังหวัดนะครับ
คุณผู้ชมที่สนใจที่จะเข้าร่วมงานมหกรรมในครั้งนี้จะได้พบกับสินค้าอะไรบ้างคะ
สินค้าที่นำมานั้นก็มีสินค้าโอท็อปของผู้ประสบอุทกภัยจากจังหวัดต่างๆนะครับ แล้วก็มีสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด มีสินค้าของผู้ส่งออกแล้วก็สินค้าจากโรงงานของผู้ผลิตโดยตรง
นอกจากสินค้าทางด้านการอุปโภคบริโภคที่สำคัญแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่จะไปร่วมงานมหกรรมพาณิชย์ในครั้งนี้ได้ทราบข่าวว่ามีไฮไลท์พิเศษสำหรับกิจกรรมในงานใช่ไหมคะ
กิจกรรมที่เป็นไฮไลท์นั้นก็เราก็จะมีการโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย ส่งเสริมการขายนั้นก็จะเป็นสินค้าที่ประชาชนมีความต้องการสูงในช่วงนี้นะครับ อย่างเช่นน้ำมันพืชน้ำตาลทราย ไข่ไก่แล้วก็ข้าวสาร
ไม่ทราบว่าสถานที่จัดงานนี้จัดขึ้นที่ไหนคะ
สถานที่จัดงานนั้นก็บริเวณสนามฝึก นักศึกษา วิชาทหารของทหาร บกเชียงรายนะครับสำหรับวันที่จัดนั้นผมก็อยากจะเรียนไปยังพี่น้องทั้งหลายนะครับว่า จะจัดในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับก็เป็นเวลา ห้า วัน
และสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้ท่านเฉลิมพลพงษ์ฉบับนภาได้กล่าวเชิญชวนกับคุณผู้ชมที่สนใจมาร่วมงานมหกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ในนามของกระทรวงพาณิชย์นั้นก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องชาวจังหวัด เชียงรายนะครับว่าควรจะใช้โอกาสนี้นะครับ ไปร่วมชมร่วมซื้อสินค้าวันนี้โรงงานนั้นเข้ามา เองโดยตรงนะครับวันนี้พี่น้องก็น่าจะ ถือโอกาสนี้ในการมาเลือกซื้อสินค้านะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเฉลิมพลมากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยสำหรับงานมหกรรมพาณิชย์ที่กำลังจะจัดขึ้นนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้าไปร่วมงานก็สามารถติดตามรายละเอียดได้นะคะ วันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในงานนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มารีบมาเร็วไวใช้สอยจับจ่ายมหกรรมพาณิชย์